สวัสดีครับท่านที่ ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมานะครับ ก็วันนี้พามาดู น้ำ นะครับ น้ำป่านะครับ ไหลมาแล้วนะครับ หลังจากฝนตกได้ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะครับ น้ำก็ แรงมากนะครับ ดูนะครับ นี่เราถ่ายกันบนสะพานนะ รอบนี้มาแรงจริง
ทางไหน
มาดูนะครับ เดี๋ยวพามาดู นี่ครับ
ก็พาหนูไปน้ำป่าเพื่อ
นี่
เฮ้ยกำลังจะดูเลย ช่วยกำลังดูสุดสวยงาม
ครับ มาแรงมากนะครับ น้ำ ไหลแบบ ฉิวเลยนะครับ ดำเมี่ยมเลยนะครับ น้ำเนี่ย นี่ครับ และนี่ก็เป็น ต้นยางนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่นะครับ ต้นยางนะครับ อยู่ตรงกลางเลยนะครับ ที่นี่ชื่อว่าบ้านคลองยางนะครับ ก็คือมีคลองแล้วก็มีต้นยางอยู่ในคลองนะครับ ก็เลยชื่อคลองยางนะครับ มาแบบ แรงมากๆนะครับ ดูนะครับ เกือบจะถึงต้น ใบฉ่ำฉาเลยนะครับ ดูต้นไม้ครับหวั่นเลยนะครับ ไหลแบบแรงสุดๆ ก็พามาดูน้ำนะครับ หลังจากฝนตกว่ามีน้ำ ไหลแรงมากนะครับ ก็เลยพามาถ่ายวิดีโอนะครับ พาลูกชายมาด้วยนะครับ ก็ จะให้ดูกันแบบคร่าวๆนะครับ ว่ามาแบบสุดยอด ตกไปไม่พลาดนะครับ ไม่เหลือ <laughs> ก็คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ